อันนี้คือด้านหลังจ้ะด้านหลังที่วัดแม่ อ่าวัดแสงแก้วโพธิญาณ นะฮะ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย เมื่อกี้ไลฟ์ข้างหน้าไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เดินมาข้างหลังจ้ะ โทรหาลุงก็ได้
โทรแล้วเสียงไปทำไม
จ้ะนี่จ้ะ อันนี้ห้ามใช้เสียงนะจ๊ะห้ามใช้เสียง ต้องเงียบๆจ้ะ
ไปข้างหน้ามีเยอะแยะ
ตรงไหนมั่ง
นู่นในนู่น
บ่ขึ้นมากะ
เยอะลุงร้านมา
บ่ขึ้นมากะ โอเคโอเค ไปข้างบนนั่นเยอะๆสวย
ไป เดี๋ยวไปเที่ยวกับยายหนวดแต่นี่เขาไม่ให้ใช้เสียงดังนะ ก็ต้องเงียบๆไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังจ้ะด้านหลัง ด้านหลังรู้สึกว่าจะเอารถขึ้นมาได้ เฉพาะรถที่ใช้ใช้สอยในวัดนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไปชมกับยายหนวดเนาะ จ้ามามาเดี๋ยวยายหนวดจะพาไปเที่ยวชมแล้วเนาะ เที่ยวชม ข้างหลังวัดเนาะ ขออนุญาตใส่ นี่ก่อนร้อน <laughs> ร้อนหน่อยร้อนหน่อย จ้าตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วจ้ะ นี่คือบริเวณหลังวัด บริเวณหลังวัดเนาะ นี่บริเวณหลังวัดจ้ะ เป็น เขาห้ามใช้เสียงเนาะยายหนวดก็ต้องเงียบๆเบาๆก่อนเนาะ คลิปนี้อาจจะเงียบหน่อยนิดนึงนะเพราะว่า ยายหนวดจะ ไม่ค่อยใช้เสียงจ้ะจะใช้เสียงเบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะ สำหรับคลิปนี้
สวยไหม
จ้ะอ่ะ อ่า
มันจะถือให้
ตั้งอ่าถือให้หน่อยนะอ้าวมา เดี๋ยวพามาชมแล้ว
เอาให้ไปด้วยเหรออ๋อจะให้เก่งถือ
อันนี้ประวัติความเป็นมา
จะอันนี้ก็เป็นพระพระพิฆเนศเนาะนี่เนาะ พระพิฆเนศแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม
เก่ง เก่งจะภาพไปเลยเก่งขอภาพเลย
มีพระศรีวลีแล้วก็มีอ่าพระพรหม โอ้ลานกว้างเนาะใหญ่ใหญ่ใหญ่ เป็นสถานที่กว้าง
ขอภาพไปเลย
ถ้าใครชอบถ่ายรูปหรือว่าชอบวิวสวยๆก็ด้านหลังวัดก็ได้นะจ๊ะด้านด้านหลังวัดก็เยอะ สวยเหมือนกัน
เขาทำใหม่อะสวยมากเลย
ก็สวยดีสวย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 จริง
เสร็จหมดแล้วอ่ะ ต้นไม้
มา เดี๋ยว อ่าปะ เราจะพามาชม อันนี้คือรอบๆวัดจ้ะ อันนี้คือรถที่สำหรับใช้ในวัด สร้างได้สวยมากจ้ะสร้างได้สวยมาก เป็นงานสร้างที่ สวยงาม นะครับสวยงาม ก็จะมี รูป สัตว์ เทพเจ้าชนิด ต่างๆที่ คนเกิดวันไหนวันไหนนะครับผม มี ไปเดี๋ยวพาเข้าไป ยืนตรงกลาง บริเวณ บริเวณรอบ พระพุทธรูปที่อยู่ข้างหลัง ไปเดี๋ยวยายหนวดจะพาเดินขึ้นไป ครับผมก็มาถึงนี่ครับ
เอานี่มันมาหันนะนะ
เอาไหมกะ
กีสร้าง
ตรงกลาง
เอาไหมกะ
ที่เป็นบริเวณมีบ่อน้ำ
หนึ่งสอง เออกำลังแจ้งเลย
ตาคนไทยมันหัน
ถ้าเป็นหน้าหนาวจะสวยมากเนาะจะสวยหมอกจะเต็มหมดเลยจ้ะ หมอกจะเต็มหมดเลย ใครมีโอกาสถ้าใครมีโอกาสได้ขึ้นมาทางเหนือก็ แวะมาเที่ยวได้ที่แม่สวยจ้ะ อากาศดี สถานที่ก็สวยสวยงามมาก อันนี้มันเหมือนถ้าถ้าเรามายืนอยู่ตรง ตรงฝั่งนี้ นะครับ ตรงฝั่งนี้บริเวณทางขึ้นอย่างนี้ นะครับเราจะสามารถมองเห็น วิว ของข้างบนทั้งหมดเลยจ้ะ อันนี้ต้องถอดรองเท้านะครับต้องถอดรองเท้า ต้องถอดรองเท้า ต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นไปข้างบนด้วย นี่จ้ะ ดูท้องฟ้า อากาศปลอดโปร่ง อันนี้คือถ้าเราจะมอง ยืนจากตรงนี้นะแล้วเราก็จะมองไปตรงนู้นจะเป็น วิวที่สวยอากาศสวยมาก นะครับผม อาจจะเงียบๆหน่อยนะคลิปนี้นะ เพราะไม่ให้ใช้เสียงดังจ้ะ
มา
มาหันแหละตาคนมาหันเนี่ย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พ่อใหญ่หนวดขอจบคลิปไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ